ไม่มีสัญญาณ GPS เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนองค์การบริหารส่วนตำบลนนทบุรี บ้านลำโพ อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้าย
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ขับต่อไปอีก 800 เมตร
ตก2 วันแล้วนะ นี่3เลย3 วันนะ
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 340 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 340 แล้วเลี้ยวซ้าย
ตามทางตาม
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
มาหาวิธีในการที่จะ หาร้านค้าหรือว่าจุดที่จะรับโครงการคนละครึ่ง plus ให้นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง คนละครึ่ง plus.com ใช้ภาษาไทยเลยค่ะนะคะ เข้าไปที่หน้าแรกนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะไล่มาดูด้านล่างนะคะ เขาก็จะมีนะคะข้อมูลที่จะสามารถที่จะค้นหาได้ คลิกเข้าไปตรงคำว่าค้นหาร้านค้าค่ะนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมาร้านใกล้ร้านใกล้ฉัน คุณก็กรอกเข้าไปเลยว่าคุณอยู่ในเขตไหนนะคะ แล้วก็มันจะขึ้นมาให้เลยค่ะว่ามันจะมีร้านไหนบ้างนะคะที่รับนะคะในส่วนของโครงการคนละครึ่ง plus นะคะ อย่างนี้เองเนี่ยอาจจะคลิกเข้าไปแล้วก็จะใช้คำว่าคลองเตยเพราะว่าจสร้จะอยู่แถวคลองเตยตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็จะขึ้นมาเลยเนี่ยมีร้านไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ มีทุกประเภทนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ อย่างอาหารแล้วก็เครื่องดื่มหรือว่าพวกร้านที่เป็นขายของชำนะคะอันนี้ก็จะมีนะคะแล้วก็พวกร้านที่อาจจะเป็นเกี่ยวกับของที่มันเป็นสินค้าแฟชั่นหรืออะไรต่างๆร้านขายของชำแล้วก็ตลาด นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันนอกเหนือจากจะสามารถที่จะ search หานะคะในส่วนของร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus แล้วนะคะยังสามารถที่จะ search หาร้านที่เขาเข้าร่วมโครงการสวัสดิการ สิทธิสวัสดิการประชารัฐได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้มันก็จะทำให้เราง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะคะอันนี้ก็แนะนำนะคะจะได้ไม่ต้องไปหาว่ามันอยู่ตรงไหนอะไร search หาไว้ก่อนแล้วเราจะได้ไปใช้บริการใช้ในส่วนของโครงการนะคะคุณวายุคะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณวายุข่าวดีใช่ไหมคะคุณแม่กลับมาแล้วเหรอคะ
ครับสวัสดีครับ กลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วครับผม
อ๋อดีใจด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วคุณแม่บอกไหมว่าไปไหนมาคุณวายุ
ผมก็เป็นห่วง แม่เขา เดินออกไปเขาไม่ได้บอกใครเลยเขาไปเขาบอกเขาเหมือนกับไปหา
ค่ะ
ไปหาปู่ไปหาญาติอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ที่วัด วัด
อา
วัดสะพานสูงครับผม
อ๋อวัดสะพานสูงไกลไหมคะวัดสะพานสูงกับที่บ้าน
อือฮึ ก็พอสมควรนะครับผมบางซื่อ
อ้าวคนละโซนเลยไม่เป็นไรเดี๋ยววันหน้าจะได้รู้ว่าถ้าคุณแม่ออกไปจากบ้านอย่างนี้น่าจะไปที่ไหนอะไรยังไง
ใช่ใช่ใช่ ครับผมใช่ใช่อันนี้คือครั้งแรกเราตกใจเหมือนกันเพราะว่า
อืม ค่ะ
ตอนนั้นผมก็ต้องไปแจ้งความกำลังไปลงไปอะไรไปเพื่อให้เขาตามอะไรให้แล้วแต่คุณตำรวจเขาก็บอกว่าเดี๋ยวถึงเวลานั้นก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวรถแท็กซี่ที่เขาฟังจอดอะไรเขาก็จะช่วยดูให้เขาบอกเดี๋ยวเขาจะถ้าหรือถ้าไม่รู้เขาก็จะเอามาไว้โรงพักเหมือนกันเขาก็แนะนำแบบนั้นครับผม
อืม ค่ะ อาเผื่อถ้ามีคนเจอคนพลัดหลงก็จะนำไปที่สถานีตำรวจ
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะโอ้ดีใจด้วยโล่งใจเลยสิคะใช่ไหม
ผมก็โล่งเลยผมก็โล่งโล่งใจเลยแต่ทีนี้ว่าคืออย่างนี้แม่ผมเขาคือเขาก็รู้จำอะไรได้หมดแต่แหละแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีเรื่องน้อยใจนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้เหมือนจะไม่สบายใจแกก็เลยออกไปแต่เช้าเลย
อ๋อ อืม อืม
ครับผมซึ่งเราก็พอจะรู้แต่เราไม่คาดว่าแกจะออกไปเร็วขนาดนี้เพราะว่า
เออ ค่ะ ค่ะ
ผมมาบ้านมาถึงบ้านโมงโมงนิดๆอะแกออกไปตอน6
ค่ะ
โมงประมาณชั่วโมงหนึ่งเหลือเวลาละประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืม อื
ครับผม
มแปลว่าก่อนหน้านี้คุณแม่ก็แอบน้อยใจ
อือฮึ ก็อาจจะมีมั่งแต่ผมไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเพราะเขาก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ผมฟังทั้งหมดครับ
อา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆคุยค่ะคุณวายุ
ครับผมเมื่อกี้กำลังนั่งคุยกันอยู่ปรับความเข้าใจกันอยู่นั่งคุยกันอยู่ครับผม
ใช่ไหมคะ อืม <chuckles> ดีโอเคดีใจด้วยมากๆเลยค่ะ
ครับผมครับผม
นะคะดีใจด้วยค่ะค่ะขอบคุณมากคุณวายุขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผมครับผม ครับผมขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณทุกท่านเลยเหมือนกันครับทุกคนด้วยครับผม
อืมค่ะ อืมค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม ครับครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะโอ้ดีใจดีใจด้วยมากๆกรณีของคุณแม่ของคุณวายุอะค่ะที่ชื่อคุณอรวรรณอายุ70ปี
ครับสวัสดีครับ
นะคะแล้วพอดูจากในกล้อง CCTV แล้วก็ที่บ้านแล้วก็รวมไปถึงตรงหน้าหมู่บ้านเนี่ยจะเห็นว่าคุณแม่ได้ขึ้นรถแท็กซี่เป็นรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองนะคะเมื่อตอนช่วง 5:58 น.นะคะบ้านเนี่ยจะหมู่บ้านเนี่ยจะอยู่แถวทางด้านของถนนกาญจนาภิเษกนะคะแถวสวนผักดีใจด้วยมากๆค่ะตอนนี้คุณแม่เดินทางกลับมาที่บ้านละนะคะแต่ว่ามีอีกเคสหนึ่งซึ่งคงต้องรบกวนในส่วนของคนที่กำลังติดตามจสร้อยอยู่ค่ะรบกวนช่วยสังเกตรถคันนี้ให้ด้วยได้ไหมคะเก๋ง Honda HRV สีบรอนซ์เงินชช้างฮอนคู179กทมค่ะ นะคะแท็กซี่เอาไม่ใช่แท็กซี่เก๋ง Honda HRV สีบรอนซ์เงินชช้างฮอนคู179กทม นะคะรบกวนด้วยถ้าหากว่าเห็นรถคันนี้ขับหรือว่าจอดอยู่ที่ไหนนะคะช่วยแจ้งกลับมาทางจสร้อย1137ค่ะหรือไม่ก็ดอกจัน1808เพราะว่าอย่างที่ทางที่คุยกับทางคุณจิตติพันธ์ไปนะคะในช่วงก่อนหน้านี้คือเพื่อนเนี่ยชื่อคุณอารีขับรถคันนี้ออกไปจากบ้านนะคะบ้านเนี่ยจะอยู่แถวทางด้านของพระราม4นะคะแล้วก็เมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนตอนช่วงเช้ามืดนะคะตอนช่วงประมาณตี 3นะคะทางคุณอารีเนี่ยได้มีการโทรศัพท์มาหาเพื่อนอีกคนนึงแล้วก็บอกว่าคือขับรถไปที่ชลบุรีไปสถานปฏิบัติธรรมนะคะแต่เข้าไปไม่ได้ก็เลยขับรถไปจอดนอนอยู่แถวบ้านร่มไม้ชลบุรีซึ่งทางเพื่อนๆก็พยายามที่จะเสิร์ชหาโทรหาแล้วแต่ละจุดก็บอกว่าไม่เห็นไม่เจอรถคันนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะในส่วนของทางด้านของคุณอารีเองก็บอกกับเพื่อนที่โทรไปหาเมื่อตอนช่วงตี 3ที่คุณอารีโทรไปเนี่ยบอกว่าอ่ะก็คือเดี๋ยวจะกลับไปหาเพื่อน นะคะคือจากชลบุรีเนี่ยนะคะคือเขาบอกว่าตอนแรกที่บอกเขาจอดนอนอยู่แถวบ้านร่มไม้ชลบุรีแล้วก็บอกกับเพื่อนว่าจะขับรถกลับไปหาเพื่อนที่กรุงเทพเนี่ยแหละนะคะแถวงามวงวานนะคะแต่ปรากฏว่าตอนที่พูดคุยออกอากาศกับทางคุณจิติพันธ์ก็บอกว่าก็คือติดต่อกับทางคุณอารีไม่ได้เลยคือโทรติดต่อได้นะโทรศัพท์ยังมีสัญญาณแต่ว่าไม่รับสายนะคะก็เลยเป็นห่วงเพราะว่าจากการที่เพื่อนๆคุยกันเนี่ยก็ทราบว่าคือทางคุณอารีตอนที่คุยกับเพื่อนเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเหมือนกันว่าต้องตั้งใจว่าจะขับรถไปเรื่อยๆไปขึ้นไปทางเหนือแล้วก็หลงไปทางด้านของระยองแล้วก็มาอยู่แถวทางด้านของชลบุรีก็เลยจะงงๆสับสนในเรื่องของเส้นทางต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นต้องฝากด้วยสังเกตจากรถก่อนเพราะนี่จะเป็นจุดสังเกตที่เห็นได้ชัดเจนแล้วก็ง่ายที่สุดนะคะถ้าหากว่าใครที่เห็นรถเก๋ง Honda HRV สีบรอนซ์เงินชอช้างฮอนคูก179กทม นะคะเห็นว่าขับหรือว่าจอดอยู่ที่ไหน นะคะเราไม่มั่นใจเลยว่าตอนนี้ยังอยู่ในพื้นที่ของชลบุรีไหมหรือว่าขับกลับเข้ามาในกรุงเทพหรือจะหลงทางไปในทิศทางอื่นหรือเปล่านะคะก็เลยต้องรบกวนค่ะสำหรับทุกๆคนซึ่งกำลังใช้รถใช้ถนนถ้าหากว่าเห็นรถคันนี้นะคะเดี๋ยวย้ำเป็นรถเก๋ง Honda HRV สีบรอนซ์เงินชอช้างฮอนคูก179กทมช่วยติดต่อกลับมาทางจสร้อยด้วยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ของทางจสร้อยค่ะ1137หรือไม่ก็ดอกจัน1808ค่ะ มีแจ้งของคุณวิเชียรเนี่ยนะคะบอกว่า ใช้สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะตรงช่วง BTS สะพานตากสินนะคะมีรถจักรยานยนต์เสียหลักลื่นล้มเองนะคะอยู่ในช่องทางขวา แล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วยซึ่งตอนที่ทางคุณวิเชียรแจ้งมาทางเราได้มีการประสานแจ้งทางด้านของเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะคะถ้าหากว่าใครผ่านแล้วอาจจะมีเพิ่มเติมก็รบกวนด้วยค่ะส่วนของคุณมานพที่บอกว่าใช้เส้นบรมราชชนนีในฝั่งขาเข้าช่วงของพุทธมณฑลสาย 5 มุ่งหน้าสาย 4 ช้าสลับหยุดนิ่งค่ะนะคะบอกว่าคือพอเลยจากตรงช่วงของเซ็นทรัลศาลายาประมาณสัก1 กิโลเมตรนี่คือติดเลยค่ะฝนหยุดตกแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกใช่ไหมคะโซนทางด้านนั้นนะคะถนนเปียกลื่นมีอุบัติเหตุหรือว่ามีอะไรไหมคะใครผ่านมีเพิ่มเติมกันได้เลยคุณบุษบงบอกว่าใช้เส้นศรีนครินทร์แล้วก็ช่วงของแบริ่งมุ่งหน้าแยกลาซานช้าสลับหยุดนิ่งเลยค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะตรงช่วงของบริเวณซอยแบริ่งเนี่ยการจราจรติดขัดท้ายแถว ศรีเทพานี่ไงตอนที่คุยกับทางคุณบรรณาริที่บอกว่าเนี่ยวันนี้ศรีนครินทร์ติดไปนู่นเลยนะไปถึงหน้าแถวหมู่บ้านกลางเมืองอ่ะคือมันมีอะไรหรือเปล่าคะใครที่ใช้ศรีนครินทร์เนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาหน่อยมันผิดปกติมากๆเพราะท้ายแถวมันยาวจากฝั่งของพื้นที่กรุงเทพต่อเนื่องไปทางด้านของสมุทรปราการเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ปกติแล้วล่ะรบกวนด้วยถ้าหากว่าใครมีเพิ่มเติม1137ค่ะหรือไม่ก็ดอกจัน1808เอ๊ะน้ำท่วมไหมแต่ฝนตกด้วยเปล่าคะก่อนหน้านี้ว่าตอนช่วงเช้าอ่ะเช้ามืดนะคำว่าเช้าคือประมาณช่วงตี 3ตี 4อ่ะจะมีฝนอยู่แถวหน้านั้นแต่ว่าถ้ามันเป็นมาจากเรื่องของน้ำท่วมขังมันก็จะต้องติดมาตั้งแต่เช้าแต่นี่มาสังเกตว่ามันจะมาติดเอาช่วงสายๆนะคะใครทราบเพิ่มเติมกันนะคะขอบคุณล่วงหน้าเลยช่วงนี้เราพักกันก่อนค่ะ